ขั้นตอนการกรอก FMC นะครับ ในการเที่ยวบินนะครับ ก็เราจะบินไปที่อ่าเราดู status ก่อนนะฮะ ว่าวันนี้วันที่ตึ๊ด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 อ่า
Delta seventeen sixteen, turn left heading one three zero. one three zero, Delta seventeen sixteen.
<coughs> วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้วันที่ผมไม่ผมไม่รู้ว่าตรงหน้าจอ status มันเปลี่ยนได้ไหมนะ เดี๋ยวต้องมาลองดูนะครับ
Uh, ninety-five twenty-nine, up two and hold short of runway one for me.
เปลี่ยนไม่ได้นะครับ ก็เราไปดูที่ขั้นตอนการบินเลยครับ Waypoint list ไม่มีนะครับ
Okay.
อันนี้มันต้องไปดูในเขาเรียกว่านะมัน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 จะต้องมีแอปหนึ่งนะครับ ชื่อว่า SkyVactor นะครับ ซึ่งจะมากรอกนะครับ ว่า SkyVector เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ
Zero four, runway three one left, you are clear to land.
ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ไปที่ route นะครับ ก็สนามบินขึ้นอยู่แล้วนะครับว่า บี ที วี ดี นะครับ เป็นสนามบินดอนเมืองนะครับ ก็มาดูที่ Next Dest นะครับ ก็จะเป็นสนามบินที่เราจะไป
nine ninety-two, just out of uh,
เป็นเป็นสนามบินปลายทางของเรานะครับ ก็
ten thousand.
เราจะไปไหนครับ ไปเชียงใหม่ก็ V นะครับพอจะไปเชียงใหม่นะ
Hey, heading one seven eight down to one six zero three zero four zero Delta nineteen eighty-four.
ครับก็เป็นเป็น วี ที ซี ซี อ้าว ไปกรอกข้อมูล เก่าไหม
Land twenty right, wind zero eight zero five, caution right turbulence.
วีที ซี ซี นะครับ เป็นโค้ดรหัสของสนามบินเชียงใหม่นะครับ ก็ทีนี้มันก็จะมาขึ้นในหน้านี้แล้วนะครับ จะเป็นเส้นเส้นถนนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูทีเดียวเลยครับ ก็
Delta nineteen eighty-four, heavy, turn right heading one seven zero, descend and maintain one six thousand, altimeter three zero four zero.
ทีนี้ นะครับก็มากรอก flight number นะครับ ความจริงเนี่ ย flight หมายเลขเครื่องเนี่ยเราไม่ต้องใส่ได้ แต่ผมตั้งเป็นของวิทยุของนี่นะครับไทยสมายไว้นะครับ ที่ผมเรียกแต่แรกนะครับ ที เอช ดี แปดสามสาม นะครับ ก็เป็น
American twelve sixty, roger.
ที เอช ดี แปดสามสาม นะครับ ก็กดปั๊บเข้าไปนะครับผม อ่า ทีนี้นะครับเราก็มา ดูนะครับว่า
Okay, three miles on Darby, left base, uh, runway one five,
เราจะไปไหนนะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่ Depart Arrival นะครับ แถวที่สองอันที่สามนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับที่ Departure นะครับ
Roger, clear line three one right, Scandinavian one forty-two.
เป็น เราจะไปเชียงใหม่เนี่ย เราจะขึ้น Take off ที่ Runway ศูนย์สาม แอล นะครับ ศูนย์สาม left นะครับ กดเข้าไปนะครับผมก็ปึ๊บมันจะมาเด้งที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ
Heavy New York approach, good afternoon, flight one five zero, vector for the I L S, runway three one right approach.
ทีนี้ เส้นทาง route เนี่ย นะครับ ผมไม่มั่นใจ ว่า
Information November is current.
มันให้ใส่ยังไงผมผมจำ
Okay, we'll fly a heading of one five zero for three one right.
ไม่ได้มันต้องไปดูใน SkyVector นะครับ
We have November, and we're slowing to two fifty, United eight Heavy.
ก็คือ เบื้องต้นใน โทรศัพท์มันก็จะประมาณนี้นะครับ มันเราเราไม่ต้องไปใส่อะไรมันเยอะเลยครับ
Seven Papa Romeo, runway one, taxi to
อันนี้เราก็ใส่ตามมันไปเลยก็ได้นะครับ
hold.
ถ้าแบบไม่ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นก็ ในโทรศัพท์อะไม่ต้องไปเหมือนในคอมไง เราจะบินที่ระดับไหนอะหมื่นแปดกดไปเลย อืม นะ ครับ
Thank you very much. Options uh, ninety-five twenty-nine Gulfstream traffic two mile final, runway one, Delta Lake clear out.
แล้วเราก็ไปตั้งนี่ครับ เราไปบินที่ หมื่นแปดนะครับ ความเร็วเท่าไหร่ก็ ว่ากันไปนะครับ โอเค อ่า ไม่ใช่ ผมจะใช้ความเร็วที่สามร้อยนะครับ เอาใหม่สามเอาใหม่
United eight Heavy.
สามร้อยครับหมื่นแปดนะครับ โอเค เสร็จแล้ว มีอะไรอีกไหม
ten six Good afternoon.
อืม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 มันก็จะขึ้นให้นะครับผม
Approach American twelve sixty-two with you passing sixty-five hundred for three thousand. American twelve sixty, roger.
มันให้ล็อกแค่อันเดียวนะ ครับ
Delta nineteen eighty-four Heavy, New York approach, expect vectors to be visual approach runway three one left. nineteen eighty-four, roger.
โอเคเนี่ยในโทรศัพท์มันไม่มีอะไรเยอะนะครับของ FMC นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนอันนี้เราต้องไปดูในในในของ SkyVector นะครับ ในไฟล์แปลนที่เราลากลากเอ่อ เซฟเส้นทางการบินไว้นะครับ
one one point nine will do Delta seven seven zero.
ก็นะครับ เราจะบินตามเส้นทางรู้สึกจะเป็นเส้น เส้นนี้
American twelve sixty-two Heavy.
เส้นเส้น นี้นะครับนี่
Left side is available.
นี่นี่
It would, I'd have to vector you about five miles out of the way.
นี่นะฮะ โอเคนะครับผม ก็ซูมออกก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการสอนกรอกนะครับ ก็ ส่วนคลิปการบินเต็มนะครับ
Runway one, clear to land.
ผมก็ใส่เข้าไปให้แล้วนะครับในใน
Clear to land, welcome.
YouTube นะครับผมก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับผม แล้วก็สามารถวิทยุกับ Tower ได้นะครับ
United eight Heavy, New York approach, good afternoon, flight one five zero, vector for the I L S, runway three one right approach.
สมมุติว่าเราจะวิ่งบน แท็กซี่นะครับไปรันเวย์ไหนเรา ก็ติ๊กเข้าไปนะ ครับ รันเวย์ ศูนย์สามอะไรเงี้ยแล้วก็วิทยุขอไป
Information November is current.
เราก็จะไปขึ้นตรงนี้นะครับ ก็ รอ
Okay, we'll fly a heading of one five zero for three one right.
ก็รอวิทยุตอบกลับมานะครับ
We have November, and we're slowing to two fifty, United eight Heavy.
โอเคนะครับผมก็เบื้องต้นก็มีหลักๆก็เท่านี้นะครับ
Delta nineteen ninety Heavy, correction on the frequency, it's one two three point nine now.
ผมต้อง ไปดูว่ามีอะไรอีก บ้าง
one two three nine, that's what I thought. Thank you, Delta nineteen ninety.
เนี่ยเราต้องใช้มันมันต้องไปดูใน SkyVector นะครับ ว่าเราไปใช้เส้นทางไหนในการบินเข้าสนามบินนะครับผม ก็โอเคนะครับ ก็
Heavy eight seven zero eight, information November is current, the altitude current three zero four zero.
แค่นี้นะครับผมก็ขอบคุณ มากนะครับ